ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย กราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆ รูป ทุกๆ รูป เจริญสุขเจริญธรรมมายังคุณญาติคุณโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกๆ คน วันนี้อนิจจาคือความไม่เที่ยงของร่างกายนี้ สังขารนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมดา จึงมาพูดเรื่องอนิจจัง ในโลกใบนี้ ในจักรวาลนี้ ทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตาม ที่เกิดในโลกใบนี้แล้ว มีการตั้งอยู่ แล้วก็สลายหรือตายไปหายไป เป็นธรรมดา คือความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งในโลกใบนี้นะ เหมือนกับความคิด เหมือนกับสิ่งที่เราคิดไปแล้ว มันไม่ซ้ำเรื่องเดิม มันไปแต่เรื่องใหม่ บังคับบัญชาไม่ได้ คือความไม่เที่ยงของสิ่งที่เรากำลังมาใช้อยู่ขณะนี้ว่า ใช้ร่างกายนี้นะเป็นทุนในการปฏิบัติธรรมทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ให้สังเกตนะ ตั้งแต่เด็กจนเราโตจนเราแก่ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แสดงถึงความเป็นอนิจจังอยู่ตลอดเวล่ำเวลา ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดสิ่งนี้ได้เลย เขาทำงานตามกาลเวลาของมัน นาฬิกาก็เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า นาฬิกาชีวิตคือนาฬิการ่างกายของเรานี้ เขาพยายามเดินไปเดินไปเพื่อรอวันที่จะแก่ แล้วก็วันที่มันจะตายไป เรียกว่ามันเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง แสดงตัวตนอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นวันนี้ วันนี้เราทำอะไรในความคิดเรามันเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้ามันไม่เหมือนเดิมมันก็เป็นอนิจจังนะ แต่ว่าความคิดนี้มันก็จะซ้ำเรื่องเก่าอยู่กลับไปกลับมา เรื่องที่เราประสบพบเจอมา มันแสดงให้เห็นสิ่งที่มันกำลังเห็นอยู่ขณะนี้คือความเป็นอนิจจังอยู่ตลอดเวลานะ แสดงตัวแสดงตนให้เห็นอยู่ตลอดเวลา ความเป็นอนิจจัง ไม่ว่าต้นไม้ ไม่ว่ากิ่งไม้ ไม่ว่าภูเขา เขาแปรเปลี่ยนตามสภาพเขาอยู่ทุกวี่ทุกวันนะ ไม่คงที่นะ ดังนั้นพวกเราที่เกิดมาเหมือนกัน ร่างกายเนี่ย เอาเหตุปัจจัยในการที่มาดูมันว่ามันคือสิ่งที่เราจะมายึดมาถือมันได้ไหม ในร่างกายนี้ ถ้ามันยึดมันถือไม่ได้แล้ว ก็ไม่ควรที่จะมาเอาอะไรกับมันอีกแล้วนะ เพียงแต่ว่าดูแลมัน เพื่อให้มันไม่ต้องมาหิวมาโหยกับสิ่งที่มันต้องการ คือมันต้องการอยากได้อะไร เราก็หาให้มันตามสิ่งที่มันต้องการ แต่ก็ลงรายละเอียด ลงความเข้าใจว่าสิ่งที่คุณได้ไปนั้น มันไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืนนะเหมือนซื้อรถใหม่ๆ ครั้งแรกก็ดูใหม่เหลือเกินนะต่อไปปีสองปีมันก็เริ่มแปรสภาพเก่าลง จากสีรถที่เคยสดใสมันก็เก่าลงเก่าลงไม่มีความงามมีฝุ่นมีอะไรไปเกาะไม่เหมือนของใหม่ ก็เสื่อมสภาพไปเป็นธรรมดาเห็นไหมความเป็นอนิจจังปรากฏขึ้น เมื่อจิตมันเห็นสิ่งนี้แล้วมันก็เกิดความหดหู่ในหัวใจนี้ ไม่มีที่จะไปยึดถือยึดติดกับสิ่งนี้แล้ว นะตอนแรกๆนะไม่ว่าใครก็ตามเรามี คู่มีเมียใหม่ๆเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ดูดี สวยงามดูดีเนื้อหนังเต่งตึง พอหลายปีหลายปีเข้ามันก็เริ่มแปรสภาพจากผิวที่ขาวก็เริ่มหยาบเริ่มก้านขึ้นมาเริ่มกระด้างเริ่มเหี่ยว นะจนแก่จนเฒ่าอย่างนี้หาประโยชน์ ในสิ่งนี้มันแทบจะไม่ต้องการเลยมันเห็นความเป็นอนิจจัง ขึ้นมาแล้วในจิตในใจอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นพวกเราก็ควรที่จะมาเข้าใจว่า นี่แหละคือกฎไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตาเขาว่าไตรลักษณ์ มันครอบคลุมทั่วแดนโลกธาตุของสิ่งที่มีชีวิต หรือไม่มีชีวิต มันก็เป็นธรรมชาติของมันแต่มันไม่สามารถที่จะตอบได้เหมือนกับพวกเรา แต่มนุษย์สามารถตอบได้แยกแยะว่าอะไรเป็นอะไรในร่างกายนี้ อะไรคือจะอนิจจังอะไรคือทุกขังอะไรคืออนัตตารวมลงที่ตัวเราอยู่ตลอดเวลาไม่มีสิ่งใดมาข้องมาเกี่ยวมาแวะ นอกเหนือจากเราคิดเราปรุงนี่ความคิดอยู่ขณะนี้พูดอยู่ขณะนี้มันก็ไม่เที่ยงแสดงตัวตนอยู่ตลอดเวลาว่าความคิดนี้ไม่เคยเที่ยงแท้แน่นอน นะ เกิดขึ้นแล้วในคิดนี้ ตั้งอยู่นิดเดียวก็หายไปเห็นไหมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี่แหละมันแสดงตัวตนอยู่ตลอดเวลาคำว่าอนิจจัง เพื่อมันเป็นอนิจจังยึดถือสิ่งใดไม่ได้สมบัติที่เราพอใจในตอนแรกๆสุดท้ายเราก็ไม่พอใจก็ทิ้งก็ขว้าง แค่มันหวงชั่วครู่ชั่วคราวขณะที่มันหวงชั่วครู่ชั่วคราวนั่นแหละคือความเป็นอนิจจังเมื่อมันไม่หวง มันก็เปลี่ยนสภาพนี่แหละมันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาหวงก็ไม่หวงก็เป็นอนิจจังเหมือนกันมันแปรเปลี่ยนอยู่อย่างนี้จิตของเราก็แปรเปลี่ยนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเห็นไหม เห็นความคิดที่มันเกิดขึ้นไหมไม่เคยที่จะเอาอยู่คงที่เลย เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนราวนี่เห็นไหมนี่อนิจจังแสดงตัวตนอยู่ตลอดเวลา วันนี้ดุคนวันพรุ่งนี้อาจจะดีหรือวันมะรืนอาจจะอาฆาตคนวันถัดไปอาจจะไม่อาฆาตคนเนี่ย มันไม่เคยซ้ำเดิมว่าต้องอาฆาตอยู่ตลอดเวลาต้องดุด่าว่ากล่าวคนอยู่ตลอดเวลานี่ความไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม <laughs> ดังนั้นหลวงพ่อจึงมาชี้แจงให้เห็นได้เข้าใจกันว่า อะไรก็ตามในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจัง มองสิ่งไหนก็เป็นอนิจจัง รถราบ้านช่องลูกหลานญาติพี่น้องเนี่ย คือตัวอนิจจังนะ คือตัวไม่เที่ยงทุกตัว ทุกตน ทุกคนไม่ระบุว่าใครหรือเขาหรือเรา ไม่เคยระบุในสิ่งนี้ ว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งนี้คือยึดถือยึดติดไม่ได้ เดี๋ยวมันก็เสื่อม เดี๋ยวมันก็สลายไปตามกาลและเวลาของมัน เห็นหรือยัง เมื่อเห็นแล้วก็ควรเอาใจออกมาจากมันเลย สิ่งที่เรากำลังอาศัยอยู่เรียกว่าวัตถุ เรียกว่าธาตุ ธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำไฟลมนี่พร้อมเสื่อมพร้อมสลาย พร้อมเป็นอนิจจังอยู่ตลอดเวลาเวลา แล้วจะมายึดมาถือมาเอาอะไรกับมันกับสิ่งนี้ เมื่อยึดเมื่อถือมันก็เกิดความอยากเรียกว่าตัณหา เมื่อตัณหามาครอบครองหัวจิตหัวใจแล้ว นี่แหละ สุดท้ายเราก็ต้องไปชดใช้เวรกรรมเห็นไหมล่ะ เวรกรรมเขาก็เที่ยงธรรมเสมอ มันก็ไม่คงที่ ไม่ใช่ว่าคนสร้างกรรมแล้ว ก็จะไม่หมดกรรมนะ กรรมมันก็หมดเหมือนกันนั่น มีหมดมีมาใหม่ มันก็เป็นอนิจจังทุกบททุกขั้นตอนทุกอย่าง กรรมก็มีบทบัญญัติของเขาอ่ะ เหมือนนักโทษติดคุกก็มีวันออก เหมือนเรามีกรรมเราก็ชดใช้เราก็มีวันออกวันหมดกรรมเหมือนกันเนี่ย หมดกรรมถ้าสร้างใหม่ก็มีกรรมใหม่ ถ้ายังไม่ได้พระนิพพาน อย่างนี้เราควรมาพิจารณาให้เห็นเป็นรูปธรรมนามธรรมเถิด ว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเราไม่สนใจไม่ยึดติด มันก็จะเป็นจิตที่ไม่มีอนิจจัง คือจิตพระอรหันต์ไม่เกิดไม่ดับไม่ไปไม่มาอย่างนี้นะ อยู่อย่างนี้ตลอดไปชั่วกาลเรียกว่าจิตพระอรหันต์ส่วนจิตปุถุชนมีเกิดมีดับมีไปมีมาอยู่ตลอดเวลาเวลา เรียกว่าจิตของปุถุชน เรียกว่าจิตที่มีอนิจจังคือความไม่เที่ยง ไม่เหมือนจิตของพระอริยเจ้าผู้เป็นอรหันตาแล้วก็จะหมดสิ้นไปแห่งความไม่ยึดถือหรือไม่ตกอยู่ในวงของไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา จึงมาบอกให้ญาติโยมพอเป็นสังเขปในการที่หลวงพ่อพูดมานี้ยกตัวอย่างคร่าวๆให้ดูว่าให้มองทุกอย่างในโลกใบนี้เป็นของไม่เที่ยง อย่าให้จิตนี้มันมายึดมาถืออะไรอีกต่อไปเลย ให้จิตนี้มันออกจากสิ่งที่มันกำลังมีกำลังได้อยู่ เพราะสิ่งที่มีที่ได้กำลังเริ่มเสื่อมกำลังเริ่มสลายไปแล้ว ถ้ามันเสื่อมมันสลายรักษายังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม อย่างนั้นเหมือนของใหม่ก็พอใจพอของเก่าก็โยนทิ้ง เรียกว่ามันไม่เที่ยงแท้แน่นอน มันเป็นอนิจจังอยู่ตลอดเวลาเวลานักคุณญาติคุณโยม จึงขอให้คุณญาติคุณโยม จงนำไปพินิจพิจารณาดูตามเหตุตามปัจจัยของสิ่งที่เป็นอนิจจังเถิด จึงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้จงอย่ากลับมาเกิดอีกสาธุ